สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้คุณครูผึ้งจะมาแนะนำการหาจำนวนนับที่แทนด้วยสี่เหลี่ยมนะคะก็คือหาตัวไม่ทราบค่าค่ะก่อนจะไปชมคลิปอย่าลืมกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญมากๆอย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมสาระความรู้ดีๆที่คุณครูผึ้งจะมีให้ดูกันเป็นประจำนะคะ พร้อมแล้วมาดูกันเลยค่ะ ข้อ 3 87 คูณจำนวนใดมากกว่า 2436 วิธีทำในการหาคำตอบเราจะใช้ การเปลี่ยนเครื่องหมายนะคะจากมากกว่าเป็นเท่ากับก็จะได้ว่า ถ้า 87 คูณจำนวนใดเท่ากับ 2436 เป็นการคูณใช่ไหมคะเวลาหาคำตอบเราจะใช้การหารมาช่วยในการหาคำตอบก็จะได้ว่า สี่เหลี่ยมเท่ากับ 2436 หาร 87 ทำการหารนะคะตัวตั้งก็คือ 2436 ตัวหาร 87 ตัวตั้ง 2436 ตัวหาร 87 87 คูณอะไรไม่เกิน 243 87 คูณ 2 2 คูณ 7 เป็น 14 ใส่ 4 ทด 1 2 คูณ 8 เป็น 16 ทดอีก 1 เป็น 17 ทำการลบค่ะ 3 ลบ 4 ไม่ได้ขอยืมหลักหน้ามา 1 เป็น 13 4 แล้วนับให้ถึง 13 ค่ะ 4 แล้ว 5 6 7 8 9 10 11 12 13 เหลือเท่าไหร่คะ เหลือ 9 24 ให้ขอยืมไป 1 เหลือ 23 17 แล้วนับให้ถึง 23 ค่ะ 17 แล้ว 18 19 20 21 22 23 เหลือเท่าไหร่คะ เหลือ 6 ลบกันเสร็จยกตัวต่อไปลงมาก็คือเลข 6 87 คูณอะไรจะได้ 696 87 คูณ 8 8 คูณ 7 เป็น 56 ใส่ 6 ทด 5 8 คูณ 8 เป็น 64 ทดอีก 5 ค่ะ 64 แล้ว 65 66 67 68 69 ได้ 696 696 ลบ 696 เหลือ 0 ตัวตั้ง 2,436 หารด้วย 87 ได้ 28 ดังนั้นเราก็จะได้สี่เหลี่ยมเท่ากับ 28
For another time.
แสดงว่าถ้าเราแทนสี่เหลี่ยมด้วย 28 ใช่ไหมคะ 87 คูณ 28 ก็จะเท่ากับ 2,436 แสดงว่า 87 คูณ 28 เท่ากับ 2,436 แต่ในโจทย์ต้องการถามว่า 87 คูณจำนวนใด แล้วจะมากกว่า 2,436 ถ้า 87 คูณ 28 เท่ากับ 2,436 ถ้าจะมากกว่า 2,436 จำนวนที่มาคูณก็ต้องมากกว่า 28 จำนวนที่มากกว่า 28 อยู่ 1 ก็คือใกล้เคียงมากที่สุด มากกว่า 28 ก็คืออะไรคะ 29 ดังนั้น 87 คูณ 29 มากกว่า 2,436
For another time.
จำนวนนับที่แทนด้วยสี่เหลี่ยมคือ 29 ข้อ 3 ตอบ 29 อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ